ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานกพ.ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการจำนวน 20 อัตรา วุฒิการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ทุกสาขาวิชา และอนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี ในทุกสาขาวิชา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เงินเดือน 11,500 บาท ถึง 12,650 บาท ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 20 อัตรา วุฒิการศึกษา ผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง โดยต้องได้รับคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา หรือ 2. ท่านจะต้องได้รับวุฒิอนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี ต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา และผู้สมัครจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ในระดับเดียวกันกับคุณวุฒิที่ใช้สมัครสอบ หรือสูงกว่าของสำนักงานกพ.ภายในกำหนดวันรับสมัครวันสุดท้าย สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2566 ไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ